สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านคะวันนี้ครูนี้กับครูเนตรจะพาเด็กๆและผู้ปกครองมาผลิตสื่อกระดาษ แครอทแสนอร่อยนะคะอ่าครูเนตรมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ค่ะก็จะมีกระดาษสีส้มใบไม้แล้วก็กาว เพื่อที่จะเอามาม้วนเป็นแครอทค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะค่ะขั้นแรกค่ะคือทากาวด้านยาวด้านหนึ่งนะคะ ค่ะทากาวเสร็จแล้วนะคะให้ม้วนอีกด้านที่ไม่ทากาวนะคะม้วนเป็นกลวยนะคะ แล้วก็ติดกาวให้อยู่นะคะถ้าเกิดอันไหนไม่อยู่ก็ติดให้อยู่ค่ะ ค่ะแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะกลวยเสร็จแล้วก็พับด้านบนค่ะ พับด้านบนให้สวยงามนะคะพับเข้ามาค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะใบนะคะก็ติดกาวค่ะ ติดกาว สามใบเลยนะคะติดกาวแล้วก็ติดไว้ด้านในนะคะด้านในกลวยนะคะ ติดใบเข้าไปค่ะสามใบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะสวยไหมคะเด็กๆง่ายด้วยอุปกรณ์คุณครูได้แจกไปให้เด็กๆและผู้ปกครองแล้วนะคะอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอมาอวดกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย